ผมรู้มาว่าหนวดกุ้งกับก้างปลาเนี่ยมันสามารถทำได้หลายๆอย่าง กินเสร็จแล้วจะไปติดทีวีกับดูบอลยูโรได้ชัดถ้าผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าคุณผู้ชมเคยคิดไหมอาจารย์ปีเตอร์เคยคิดไหมว่าไอ้รถตู้เนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรบ้างไหนเราลองมานั่งไล่กันสิอาจารย์เริ่มก่อนรถตู้
เป็นรถขายยา
เป็นรถขายยา เป็นรถ
แล้วขายยาใช้หนังกลางแปลง
เปิด รถ ขายยังไงโอ้
นะสร้างความบันเทิงทุกอย่างเห็นไหม
อันนี้ยกคลาสสิกของผมเปิดท้ายขายของวันหยุดวันอาทิตย์เอารถตู้มาแล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บก็โอ้โหเต็มไปด้วยมาลังมาเลือง
รถตู้ชาชัก
ฮะ
รถตู้ชาชัก
คืออะไรอ่ะ
อ้าวเขาใส่ชาชักเข้าไปอยู่ในรถตู้ไงขายชาขายกาแฟ
อ๋อ รถตู้เสียสวัสด อ๋ออาจารย์ปีเตอร์ก็ไปใช้บริการบ่อยๆก็อาจารย์ปีเตอร์ก็มาทำเป็นหัวเราะเฮอฮะคือผมไม่ชอบอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมอะนะ ผมเห็นคุณใช้
อาจารย์ปีเตอร์
ไปสวนลุมมาใช่ไหมล่ะนายบาซ่านั่นน่ะข้างๆนั่นแหละ
วิ่งครับ4 รอบ10 กิโล
ผมอะ ขับรถผ่านพอดีคุณมุดเข้ารถตู้
รถตู้ที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมมันคือการขายบริการทางเพศแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวก็คือว่า โอ้แต่ว่าต้องให้คนที่เคยไปมาเล่าผม
ผมว่าคุณนะ หาเรื่องจริงๆเลยคุณเข้าไปดูบรอน
เดี๋ยวก่อน ยังไงนะมันเคลื่อนไหวยังไงนะอาจารย์รู้ข้อมูลเยอะกว่ามันยังไง
เอาก็ฉายหนังได้ทำอะไรได้ส่งคนได้ทำอะไรได้
รถตู้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกหมวดของการขายบริการทางเพศเนี่ย
รถตู้ อาหาร
ฮะ
ขายอาหาร
อาหารทาง
ซูชิไงซูชิ ซูชิซูชิ
นี่ต้องมีอะไรดีกับเจ้าของวินรถตู้
ซูชิ ซูชิ ซูชิ
ถึงเราจะพูดรถตู้ที่ว่าเนี่ยมันเอาพิตตี้มานะครับแล้วแต่เรทราคาค่าตัวแล้วแต่หมอนวดราคาค่าตัว ค่าไปไว้ในรถตู้แล้วใครอยากซื้อบริการทางเพศแบบเคลื่อนไหวก็คือการมีบริการทางเพศนะครับผู้ใหญ่สุภาพคือมีบริการทางเพศแบบรถตู้ขับไปหนึ่งรอบกรุงเทพเนี่ยทำเป็นไม่รู
คุณเนี่ยก็พยายามจะซีเรียสสิ่งนี้มั้นเป็นมาตั้งนานแล้วถ้าถามว่าจะมีจริงก็จากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งแล้วสำเร็จใช่ไหม
ใช่
แล้วรถผสมปูนเนี่ย
หนึ่ง ทำไม
<laughs> มันก็แห้งๆมาใช่ไหมผสมเสร็จไปถึงปั๊บเทได้พอดีเหมือนกันยังไงยังไงแหละ
ไม่ มันคนละประเด็นอันนี้มันขับรอบหนึ่งกรุงเทพนะครับ
นั่นก็ขับรอบกรุงเทพเหมือนกันกว่าปูนจะสุก
และขับหนึ่งรอบราตรีพอเสร็จปุ๊บก็เสร็จกันหมด นะครับจะถามว่าการที่รถตู้ขายบริการทางเพศมันเคลื่อนไหวเนี่ยมันสะท้อนอะไรอ่ะ แบรนด์เนมเคลื่อนไหวบนรถบรรทุกหยุดขายของก็มีแล้ว
คุณหาเรื่องคุณหาเรื่อง
บาร์ก็มา
คุณหาเรื่อง
ทำมา
คุณเนี่ยทำให้วันนี้นะจริงๆนะผมสงสัยว่าคุณเป็นพวกไหนแน่
ผมเป็นพวกไหนอ่ะ
ผมว่าคุณเป็นพวกตำรวจ
ทำไมอ่ะ
กำลังส่งเสริมให้ตำรวจมีเรื่องราวจะจับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเรื่องแล้วเนี่ย แล้วทีนี้กลางคืนก็ไม่ต้องทำอะไรละรถติดกันไม่หมดเนี่ยเพราะตำรวจตั้งด่านจับรถตู้
ดี แต่ถ้ารถตู้จะทำผมแน่ติดฟิล์มดำเพราะถ้าเกิดว่ารถตู้คันไหนทำแล้วไม่ติดฟิล์มดำวันรถมันไปติดสี่แยกไฟแดงคนข้างๆถ้าเป็นรถเก๋งก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรถเมล์เล็กใหญ่แล้วมองจากข้างบนลงมาข้างล่างได้ มันก็จะเห็นนะ
ยุคนี้ผิดครับคุณ
ผิดอะไร
ต้องติดฟิล์มส้ม
ทำไมพิมพ์ส้ม
เชียร์ฮอลแลนด์